Samsung Service สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่เอนะคะ วันนี้พี่เอมีสิทธิดีๆค่ะ สิทธิประโยชน์ดีๆนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่ถือซีรีส์ S ซีรีส์ Note หรือว่าซีรีส์ A นะคะ ของเราอยู่นะคะ นั่นก็คือ YouTube Premium นั่นเองค่ะ YouTube Premium ของเราดียังไงนะคะ อย่างเช่นเราฟังเพลงดูหนังนะคะ ไม่มีโฆษณานะคะ สามารถเล่นแบบออฟไลน์ แล้วก็เวลาปิดหน้าจอก็สามารถเล่น เล่นเพลงได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ซึ่งสิทธิประโยชน์นี้นะคะในซีรีส์ S กับซีรีส์ Note นะคะ ได้สิทธิถึง 4 เดือนในการใช้ฟรีค่ะ YouTube Premium นั่นเองนะคะ ส่วนซีรีส์ A นะคะได้ถึง 2 เดือนเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีง่ายๆนะคะ ในการลงทะเบียนนะคะ เข้าใช้ YouTube Premium นะคะ ทำตามนี้เลยค่ะ เข้าที่ YouTube นะคะ แต่ก็บอกก่อนนะคะ Account นะคะ Account ของGmail นะคะ ของคุณลูกค้าเนี่ยต้องไม่เคยใช้ YouTube Premium มาก่อนเลยนะ ค่ะ เข้าไปที่ตรงนี้ค่ะ เข้าไปที่ตรงนี้นะคะ บัญชีของเรานะคะ จะเห็นตรงนี้ค่ะ รับ YouTube Premium นะคะ กดเข้าไปค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขในการแจ้งให้เราได้เห็นนะคะว่าเนี่ยค่ะสำหรับซีรีส์โน้ตนะคะ ใช้ฟรี 4 เดือนนะคะ แล้วก็ เมื่อถึงครบ 4 เดือนนะคะ เขาจะแจ้งเตือนนะคะ ก่อน 7 วันนะคะ ว่าเราจะต่อหรือว่าใช้ หรือว่าสมัครใช้ต่อนะคะ โดยมีค่าใช้จ่ายค่ะต่อเดือน 159 บาทนะคะ ถ้าเราถูกใจอย่างเงี้ยเราก็ใช้ต่อเลย โดยเขาจะผูกกับบัตรนะคะ ของเรานะคะ กดที่ทดลองใช้ฟรีค่ะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ครั้งแรกนะคะ ในการเข้าใช้หรือลงทะเบียนนะคะ เราก็ ผูกกับตัวบัตรของเรานะคะ โดยเป็นบัตร Visa Master หรืออย่างเงี้ยค่ะ ใส่หมายเลขของบัตรนะคะ วันเดือนปีของเลขที่บัตรนะคะ แล้วก็เลขนี้นะคะ คือ3ตัวหลักของตัวบัตรนะคะ พอกรอกเสร็จค่ะ เขาจะแบบว่า ดึงตังในบัญชีของเราไป 10 บาทนะคะ แล้วก็จะคืนให้เราภายหลังอะค่ะ ทันทีนะคะ ก็ เราก็ใช้ฟรีได้ต่อเนื่องถึง 4 เดือนด้วยกันค่ะ สิทธิประโยชน์ดีๆ แบบนี้นะคะ ก็มีในซีรีส์ Note แล้วก็ซีรีส์ S นะคะ ลองไปลงทะเบียนใช้งานดูนะคะสำหรับวันนี้พี่เอก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ